รถที่เท่ที่สุดอะ อันนี้ก็เท่ เวลามัน อยู่ที่คนจะมองว่ะเฮีย
อันนี้แลมโบรุ่นไหนครับ
ได้ไหมน้อง
ไม่ไม่อันนี้แลมโบรุ่นรุ่นรุ่นอะไรครับเนี่ย แลมโบปะเหมือนแลมโบนะ
ไม่เจอนานไปแดกเคี้ยมาวะลูก ไอ้เหี้ยมือสั่นนั่งดีใจจัด อันนี้มันสูงเกินรถต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นอันสองอะ เพราะอันนี้มันสูงเกินรถมัน เล่นลำบาก หนูเป็นลูกรักป้าอยู่ลูก แต่แค่ต้องทำใจนิดนึง รถที่เท่ที่สุดอะ มันก็นิดนึงอะ อันนี้ก็เท่ เวลามัน อยู่ที่คนจะมองว่ะเฮีย โซทู ไอ้ เฮีย เดี๋ยวกูตั้งไฟแล้วใต้ท้องรถแม่งเลย มันเขี้ยว โอ้โหลูก ถ้าเป็นสีไม่เงานี่ หนู หนูอยู่ไม่ได้เลยลูก สีไม่เงารถเที่ยอะไรเนี่ย อุ้ยสีไม่เงานี่แหละโอ้โหตายเลยเมื่อกี้สีไม่เงา อุ้ยไอ้เหี้ยเทพอะไร น่าจะหลายไว้อะ นึกถึงเขี้ยวกุดเป็นดำน้ำเงิน ทำไม มุมไหนวะ มุมไหนที่ทำให้รู้สึกว่ามันดำน้ำเงินบ้างอะ อันนี้เท่งจังพี่ ไอ้เหี้ยโคตรโคตรฮาเลยวะเดี๋ยวขายแม่งเลยมันเขี้ยว หยอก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  อืม รู้สึกว่าแต่งยากสัตว์ ไม่เคยรู้สึกว่าแต่งรถคันไหนยากเท่านี้มาก่อนเลยลูก จริง โอ้แล้วก็จกใส่กิ้ง เดี๋ยวก็รู้หมดหรอกว่ากูคือใครคนขับรถอะ น้ำตาจะไหล ไม่รู้แต่งสีไงแม่งเข้ากับแม่งเลยอะ หาสีที่เข้ากับมึงยากมากอะบอก มันหายากจริงเว้ย มันเหมือนมันเปลี่ยนมาแค่บางโซนอะเข้าใจปะมันก็เลยหายาก โอ้ ถ้ากดสีเมื่อกี้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องเอาใครขึ้นมารถกูละไอ้ฮะ
อันนี้แลมโบรุ่นไหนครับ
ได้ไหมน้อง
ไม่ไม่อันนี้แลมโบรุ่นรุ่นรุ่นอะไรครับเนี่ย
น้องโถดูก็รู้รุ่นอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยมึงรู้เนี่ยกูขับอะ
แลมโบปะเหมือนแลมโบนะ
เออใช่พี่ก็นั่นไงพี่มาเอาไอ้โมเดลเก่าพี่เป็นลาโบไง
คุณสร้างคะก็คือต้องกดกระบัตรก่อนใช่ไหมก็คือต้องอยู่บนรถเหรอ
แค่นี้ ได้แค่นี้ไงใกล้เคียงอ่ะ
อ๋อขับรถมากด E ตรงนี้เพื่อใช้บัตรได้เลย
บางคันคนโชคดีมันก็ได้โชคดีแต่คนโชคร้ายหน่อยมันก็จะได้โชคร้ายหน่อย
โอเค กระเป๋า เก้าหกหกค่ะ
โอ้ยไม่หน่อย
พยายามแล้ว
กูจะขายคันนี้ซื้อคันใหม่ประมูล
ขอบคุณค่ะ
อ่าเลยพี่แพง
อ่า
กูจะยอม
นี่มันมีคันหนึ่งคือ
มึงดูดิสีเบาะมึงดูดิไอ้แมน
นี่
ซ่อมแท็กเหรอ
กูไม่รู้สีเบาะไหนให้มันเข้าได้เลย
อัน นี่อันนี้คือคันอันนี้คือคันที่โชคดีอันนี้
ไหน อืมเฮียแวนเอากูยับเลยสัตว์
จำจำจำชาร์เจอร์นั่งสี่ได้ไหมดอทดอทนั่งสี่
เฮียแวน อ่าจำได้ดิ
อ่าอันนี้คือคันที่โชคดี
อุ้ย
อืมอันนี้โชคดีของจริง เหมือนเป๊ะ
โอ้เป๊ะ
อันนี้คือโชคดี อันนี้คือโชคดี
เป๊ะ เออเป๊ะเลย ใส่สีเบาะอะไรให้แม่งเข้ากับตัวคันนี้วะไอแวนพี่หาไม่เจอว่ะ
สีดำเฟี้ยวสุดแล้วพี่
มึงมองนะสีดำนี่มึงดู
สีอะไรอ่ะ
สีดำเป็นไง เหนื่อยดิมึง เหี้ยเหนื่อยว่ะหาสีที่แต่งคู่อะเหี้ยไม่ได้จริงว่ะ อย่างนี้กันเนี้ยต่างๆเถอะ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
เคลือบอย่างเดียวนะเคลือบอย่างเดียว
เฮ้ยมีเล็บเดี๋ยวเปิดเล็บให้ดูก่อน ก่อนที่จะพูดอะไรกันว่ารถผมไม่เฟี้ยวไม่เหมือนกันตรงไหน ดูนะ นี่ก่อน รูปไปทีนึง อ่ะ อ่ะ เอ้า มีอะไรแปลกไปปะวะ อุ้ย ไม่เจอนานไปแดกเขี้ยมาวะลูก โอ้หนักเลยอ่ะ น้ำตาจะไหลอยู่อ่ะ จากรถเท่ๆอ่ะ นั่งเป็นเฟอร์รี่เติมแก๊สของเฉยๆนะ ข้างหลังอ่ะ จริงจังนะเนี่ยเฮีย มันโคตรเหมือนเลยสัตว์
มาร์คสามสามอยู่ในคลังคลังมาร์คป่ะ
ไอ้แล้ว ไอ้ เออไอ้รถนั้นผมขายไปแล้วนะพี่ไอแปดอ่ะ
อ๋อมึงโอนไปให้พี่หลงถือก่อนที่จะโดนลิขสิทธิ์ใช่ป่ะ ดูให้พี่หน่อยดิดูดูที่เบิกรถอะว่ามีสามสามไหม
เฮ้ยไปไหน
นี่รถอะไรอ่ะนี่รถใครอ่ะรถสะพานนี่รถซีโร่อ่ะ
ในตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่รถรถผมพี่
ตอนนี้สวัสดีครับ
ฮะ
ใช่หรอซีโร่ยืมรถหน่อยดิ
ใช่ อ่าอ่าดิ
เฮ้ยเอารถไปใช้ไหม
แลกมายังอ่ะแลกมายังแลกมายังแลกมายัง
เอาไปใช้ไปเอาไปใช้ไป
พี่โจลองขับแล้วแล้วบอกหน่อยนะ ผมรู้สึกว่ามันเบรกบูทยากว่ะ
ได้เลยเอาเอาไปใช้ไป
อ่ะอ๋อพี่ได้คันนี้เหรอ
ไม่เชื่อดิมึง
โทนี่ i แปดอยู่ในคลังใช่ปะ
ไอแปดมีเหรอพี่ไม่มีแล้วบ้าง
ไม่ในคลังอะในคลังเนี้ยมีไหม
ไอแปด
ชื่อรถอะพี่
ไม่มีพี่
ชื่อรถอะ
อยู่ที่ใครก่อนที่โดนลิขสิทธิ์อะ
เอ้า ไอแปดอยู่ที่ใครวะ
ต้องอยู่กับคนในแก๊งสักคนอะ
โอนไหมให้ใครใช้อ่ะ
อยู่กับไอโอเลี้ยงเปล่า
เออโอเลี้ยงปะ
เออโอเลี้ยงปะเพราะว่าตอนนั้นเอาเอาเบลเลอร์มาใช้ไม่ใช่เหรอ
เอออยู่ที่พี่โอเลี้ยง
ไม่มีพี่พี่ก๊อตพี่
เอาวะ ใช่พี่น่าอยู่ที่โอเลี้ยง
ว่าไงซาน
อยู่บ้านปะโอเลี้ยงอยู่บ้านปะโอเลี้ยงอยู่บ้านปะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่บ้าน
โอเคโอเค
อ๋อเออโอเคโอเค
ยิ้มก่อนน้อง
โอเคโอเค
โอ้ยเหี้ย ดีขึ้นเยอะ ได้จะไหลวะเหี้ย โอ้ยเหี้ยเศร้า